โอเคสบายดีสาวดาว
ว่า
มาถ่ายวิถีชีวิตสาวดาวพี่น้องเบิ่งไม่ยังอันนี้สาวดาว
อันนี้
เสียไปไม่เฒ่าบ่
อันนี้เอลซีแม่
เอลเซ แต่ละมือแต่ละเว้นเนาะเราก็มีมีวิถีชีวิตแบบนี้เนาะดูแลแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย
ตามา
แล้วก็เราก็ปกติเราก็บ่อยู่นี่เนาะสาวดาวตะกี้จะอยู่เจ้าเฮ็ดหยังอยู่ตะกี้สาวดาว
ที่ฮะ
โดย
ที่คอยก็อยู่อยู่ห้านขายเครื่องของขายเครื่อง
ขายเครื่องขายเครื่องแบบสบู่ยาสีฟันเนาะ
แม่ก็ดูยาสีฟัน
อืม อ่ะนั่งลงนั่งลงนี่ ร้านเช้าเนี่ยให้กินนี่นั่งลงนี่จะถ่ายคลิปได้นี่ฮะ พอถ่ายคลิปลูกกองแกงเลยได้
กำลังถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปคนสวย เอาที่เขาถ่ายคลิปออกโทรทัศน์ว่ามันเหมือน บ่ บ่พาให้กันต้องพูดจาเพราะๆก่อนเดี๋ยวเราไปพูดกันหลังไมค์นะ นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวเราไปพูดกันหลังไมค์
ความสุขของเราคือการไม่ยากลง ถามว่า
สบายดีกล้องนะแม่
เอาไปตก ตกขึ้นไปแล้วนางตังนะ
บ่เราตกไม่ตั้งเลยบ่เจ้านั่งลงก่อนเจ้านั่งลง นั่งลง
สบายดีน้องๆวาเลนไทน์ เอาบอกสบายดีกับบอกสบายดีบัด
เรืออยู่แค่เท่านี้ มันที่สบายสบาย
เป็นยังมันกินหัวบ่
เมื่อนี้เร็วกันจักเถื่อเลย
นี่มันยังบ่ได้เลี้ยวกันเนาะพี่น้องพอมันหากระแจ้
อืม
ยังบ่ทันได้เลี้ยวกันกับมื้อนี้
ไม่ได้เลี้ยงคนเฒ่าซะเลยเมื่อยบ่
ก็เมื่อยนะพี่น้องแบบว่า
เป็นแนวใด
อาบน้ำตอนเช้านี่ก็อาบน้ำ
อืม <laughs>
แต่ตอนเที่ยงนี่ก็อาบน้ำแล้วก็หาข้าวให้เพิ่นกินมื้อสามเวลา
แม่น อืม
แต่บางเทื่อแบบเพิ่นย่างไปหลอก ลงหันลงนี่แล้วก็ไปเอาเลยพี่น้องเลยอากาศมันร้อนเนาะ
อืม เนาะ
แม่นอาบน้ำให้บางเทื่อกินข้าวพาข้าวท่านได้เก็บซะ
อืม
คืนนี้ว่าว่าท่านได้กินข้าว
อืม
อ่าจำไปเถอะที่เลยพี่น้องเลยจำไปที่จอกได้พี่น้องเลย
<laughs> จำยังพี่น้อง จำจำไปแปะแล้วบัดนี้เนาะพี่น้อง บางมือก็อาบน้ำบางมือก็ได้ได้บุญกองใหญ่บ่บางมือก็
ได้มีกองใหญ่พี่น้องเลย
อืม เนี่ย
ลำบากเรื่องผู้เฒ่าเรื่องผู้เฒ่า
สำเร็จนอนเนาะพี่น้องเมื่อกะ
ตัว
ถ่ายเงี่ยวแบบว่าเขียวเขียอายเนาะว่าขอขออนุญาตว่าเนาะ บางเทื่อถ่ายบ่เป็นทีเป็นทางเนาะพี่น้องอยากถ่ายแล้วก็ถ่ายเนาะคนที่เมียนอาบน้ำอาบในคือชาวเลอเนาะคือชาวดาวเนาะพี่น้อง ไปยังอ่า เอฟ ซี ถามว่าเอาคือเอิ้นเลอเอิ้นดาวเนาะซื้อซื้อหลินเพิ่นน่ะซื้อนางเลอเนาะแต่ซื้อแท้เพิ่นน่ะซื้อนางดาวสวรรค์เอิ้นดาวก็ได้ว่าซั่น
เอิ้นดาวก็ได้ดาว
อ่าเอิ้นดาวก็ได้
เอิ้นดาว การเพิ่นก็แบบว่าเฒ่าลงที่ลงแดนนะพี่น้องก็เฮ็ดเวียกในนี่เดี๋ยวในเฮือนในซานนี่ก็เกาะเก็บไปก็อยู่กับเพิ่น
อืม
มันบ่มีคนเบิ่งเพิ่น
เป็นได้อันตะคาเปิดใจมานี่ผู้บ่าวแชทหาไลน์บ่ข่อยกับบ่ได้สนใจเนาะอยู่เฮือนเดียวกันอยู่พี่น้องแต่บ่ได้สูงสิงกันได้ แบบบางคนก็ถามว่าเอ้าคือบ่มี ไอ ดี ไลน์แล้วเนี่ยขอยถามจะว่าความจริงข่อยเป็นหมู่กับเจ้าบ่ใน ไลน์
บ่เจ้าบ่เป็นหมู่กับข่อย
แน่ อ่ะ ข่อยข่อยบ่ฮู้ ไอ ดี ไลน์แล้วข่อยว่า คิว อาร์ code ข่อยก็บ่มีเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อตื่นลุกมากับแยกย้ายกันไปทำมาหากินเนาะเพิ่นก็อยู่กับแม่เฒ่าเนาะ ซอกกึมก็ไปถ่ายคลิปบางเทื่อก็
แม่อยู่กับ
มื้อก็ ถ่ายเครื่องอยู่หันเจ้าของ เห็นอันผู้ว่าซื้อโทรศัพท์ iPhone ให้เคยเห็นหน้ากันอยู่บ่
บ่บ่เคยเห็น
อ้าวมาสร้างว่าวแท้
เพิ่นเพิ่นว่าว่า ก็ แบบว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้แบบ ที่ว่าห้ามห่วงบ่ให้คุยกับไผนั่นนี่ได้พี่น้องแบบว่าเพิ่นด้วยความเต็มใจความสมัครใจของเพิ่นอยากซื้อให้ซื้อเพิ่นเอา
อื ม อื ม
อยากลิ้นอยากลมอยากคุยกับไผก็ได้เพิ่นว่ามีต้นโทรศัพท์เพซื้อเพิ่น
อืม คือจบแต่เนาะเพิ่นก็เป็นคนแบบบ่ได้ห่วงเนาะ
ก็อยากขอบคุณทางทางเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อให้เฮาเนาะ
การบ่ประสงค์ออกหน้ามีเนาะ
โดยแม่นเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามมีแต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะเป็นคนอยู่ประเทศไทยเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นซื้อให้ด้วยความแบบความเต็มใจบ่ได้แม่นว่าหักหรือเสน่หาอิหยังดอกพี่น้องแต่ว่าด้วยความเต็มใจเพิ่นก็ซื้อให้
อื ม ก็แม่นแล้วแนวเขาก็บ่ได้เคยคุยกับเพิ่นเนาะซะเลย
โดยแม่นบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นแล้วก็บ่ฮู้อีกว่าเพิ่นเป็นไผ
อืม จบเลยเนาะ ข้อยเคยได้ยินแต่ในคลิปเพิ่น เอฟ ซี ซื้อให้ เอฟ ซี ซื้อให้อันนี้บ่
แม่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้บ่าวลาวเอามาให้เนาะ
อืม
ให้บ่าวลาวเอามาให้เมื่อวานนี้
ตั้งแต่อันตั้งแต่อันเปิดโตมานี่ เปิดใจมานี่มีผู้ว่าโทรหาหลายอยู่บ่ไปถามมาดิ ตอบความจริงโลด
ก็ก็มีอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ก็ยังบ่หลายปานใดแต่ก็บางทีก็บ่บ่ได้รับบ่กล้ารับแม่เพราะว่าบางทีแบบว่า
อืม
บ่ได้ผ่านบ่ได้ผ่านทางเบาลาวจังซี่นะเฮาก็บ่กล้าคุยไปแบบโลโลละเลนะแบบว่าเพิ่นแอดเพิ่นืหยังมานะ
อ ม อืม
แต่ว่าคันติดต่อมาทางเบาลาวแล้วก็กล้าคุยกล้าเว้านำเพิ่นอยู่จังซี่นะหากแต่ว่า
อืม
ก็ คือผู้เพิ่นนั่นซื้อโทรศัพท์ให้แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เคยทักมาแชทมาเด้อพี่น้องเพิ่นยังบ่ทัน
อืม
ได้ทักได้แชทมานะ
อืม
ผู้เพิ่นซื้อโทรศัพท์ให้
ก็แม่นอยู่มึงจะโทรโทรมาเฮาหับเฮาเว้ากันมึงจะกะมันบ่เข้าใจกันเนาะชาวดาวเนาะแบบว่าลักษณะว่ามันจังได๋เว้าแบบ บ่มีจุดหมายเนาะบางเทื่อเนาะเฮาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนี่ยมันสิมานั่งเว้ากันเบิดมื้อก็บ่ได้
แม่น บางเทื่อแบบคือดึกแล้วบางบางเทื่อก็คือเมื่อคืนนี่มีคนแชทมาเพิ่นว่าว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศ
อืม
บ้านเพิ่นบัดแจ้งบ้านเฮาบัดค่ำบัดกำลังพาเอาแม่ใหญ่เขานอนจังซี่นะ
อืม
เอายาให้เพิ่นกินแล้วก็ต้องหยอดตาให้เพิ่น
อืม
ต้องเอาเพิ่นขึ้นบ่นอนอีก
อืม
ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเพิ่นก็ถามนั่นถามนี่แหละเฮาก็เบิ่ง
เด้อขอสิถามเจ้ามี เอฟ ซี ผู้หนึ่งขอแชทมาขอในอ่า Facebook ส่วนตัวข่อยเพิ่นไปอยู่อเมริกาเนาะ อีกสองปีเพิ่นสิเกษียณเนาะเพิ่นอยากไปอยู่เมืองลาวเนาะเพิ่นอายุสี่สิบแปดปี เซาเลยรับได้อยู่บ่ขอยถามเจ้าหน่อยค่ะสมมุติว่าเพิ่นมามักเจ้าเพิ่นแบบว่าจะขอคบหาเจ้านี่นะสมมุตินะนี่ข่อยถาม
เออขอคบหาก็แบบว่าคุยเว้าร่วมกันไปเบิ่งก่อน
ว่าว่าว่านิสัยใจคอเขากันได้บ่เนาะ
โดยแม่
เรื่องข่าวเรื่องหยังเจ้าบ่ได้ติบ่
บ่บ่บ่ได้ติ มีแต่แบบว่าเฮาคุยเฮาเว้ากันไปก่อนแบบว่านิสัยใจคอืตรงกันบ่
อ ม ย่านเฮาบ่เข้าบ่เข้ากันเนาะ
โดยแม่นแม่นมัน
บางเทื่อแม่นอยู่เจ้ามีเงินมีคำเจ้าสิอ้างว่าเจ้าอัน
โดยแม่น
เจ้าสิว่าเออเจ้าสิแบบว่าอยากคุยกับกับเขานี่นะแบบว่าปึ๊บปั๊บแบบว่าอยาก รวบรัดมันก็บ่ได้เนาะเพราะว่าแม่นอยู่เจ้ามีเงินแต่ว่าความคิดนิสัยมันบ่เข้ากันเนาะพี่น้อง หรือบางเทื่อเฮาก็ต้องเบิ่งก่อนว่าเขาฮักพี่น้องเฮาบ่เนาะฮักครอบครัวเฮาบ่แม่นบ่สาวดาว
แม่นก็ต้อง ประเด็นหลักก็คือปัจจัยหลักก็ต่อให้ว่าแบบว่าก็บ่ก็บ่แม่นเว้าอะนะเพิ่นดอกเนาะต่อให้จะมีเงินทองปานใดก็แต่ว่าอันดับแรกเราต้องคุยต้องเว้า
อืม
ต้องสัมผัสนิสัยใจคอกันก่อนเนาะ
อืม
แต่ละมื้อก็ต้องโทรมาลมมาคุยมาเว้ากันจังซี่นะพี่น้อง
อืม
แบบว่าได้สัมผัสนิสัยใจคอกันแต่ละมื้อแต่ละวันไปแบบนี้ก็
ถ้าคนมันใส่เนี่ยมันต้องคิดกันมันเออคุยเข้าใจมันจะคุยแล้วเนาะ
แม่นแม่น แม่น
อืมแม่นความเจ้าเด้
มันบ่เกี่ยวดอก อันพ่อเฒ่าพ่อห้างพ่อหมายอิหยังแบบว่าคนว่าเออ แบบว่า แต่ว่าแบบว่าแต่ว่าสมมุติว่าอายุยังหนุ่มยังน้อยก็แบบว่ามันซ้ำกันแล้วมันก็แบบอยากเว้ากันบ่รู้เรื่องเนี่ยนะก็
อืม
แก่กว่าน้อยหนึ่งก็พอดี
มีทางอัน
ก็บ่ตีดอกว่าพ่อห้างพ่อหมาย
ทางปู่อยู่ทางอันอเมริกาเพิ่นโอ้ถามหลานสาวระวังเด้อยันผู้บ่าวตัวเพิ่นโอ้ขอบมุงขอบใจปู่หลายๆเนาะเราก็เป็นห่วงหลานสาวแล้วเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าอันนี้คือว่าเฮาบ่ได้ใจร้อนหรือว่าเฮาบ่ได้แบบว่ารีบร้อนเนาะแบบว่าเฮาศึกษาแล้วก็เฮาก็ใหญ่แล้วเนาะแล้วก็เฮาก็เบิ่งไปเรื่อยแหละเนาะก็ขอบใจปู่ที่ว่าเพิ่นเป็นห่วงเฮาเนาะเพิ่นก็น่าฮักหลายอยากให้เพิ่นมายามไวๆอยู่ แล้วก็สุดท้ายนี่เขาอยากถามสาวดาวคือว่า อ่าสมมุติเนาะ สมมุติ เออแล้วก็เรื่องหนึงขอยอยากว่าสู่ฟังเนาะค่ะ เอฟ ซี บางคนก็สิบ่ฮู้เนาะสาวดาวเนาะเรื่องเจ้าเนาะ เพราะข่อยก็เป็นเอื้อยกับเอื้อยน้องกับเจ้าก็สิฮู้กันดีเนาะคือว่า ถ้าสมมุติว่าเพิ่นถามข่อยเนาะว่าเอาสาวดาวนี่แบบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเนาะมดลูกเราบ่ค่อยดีแต่เราบ่ได้ผ่าตัดหรือยกมดลูกเด้อพี่น้องคือแบบว่าเรามีปัญหาซื่อๆก็คือบ่สามารถมีลูกได้เป็นบ่ถ้าสมมุติว่าเป็นผัวเป็นเมียกันหรือแต่งงานกันนี่เอา
แม่น แม่นอันนี้ก็สิขอเว้าเลยสมมุติว่าแบบว่าเป็นเป็นเป็นผัวเป็นเมียกันเนาะสมมุติว่า
ก่อนก่อนสิคบกันเนาะก่อนสิแต่งงานกันเฮาต้องบอกให้ฮู้
แม่น ก็ก็ก็คือแบบว่า แบบว่า เป็นพยาธิแม่ยิงอะนะพี่น้องพยาธิแม่ยิงก็คือแบบว่ามดลูกบ่แข็งแรงจังซี่นะ
ก่อนเบ้าเนาะ
แม่นบ่สามารถแบบว่าเอาลูกได้ว่า
คล้ายๆว่าเคยผ่าตัดอ่าปีกมดลูกครั้งหนึง
แม่นแม่น
และเห็นให้แบบว่าเฮาบ่สามารถมีลูกได้
แม่น
อ๋อ
แต่ว่ามีลูกมีแฟนมีผัวอิหยังน่ะได้แต่ว่า
แต่เขาหมายว่าเฮาสิไปเฮ็ดแบบอ่ากิบเรือลูกแบบว่าคือจังทางวิทยาศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์ได้บ่ซะเลย
สาวดาว
สาวดาว
ก็สิสาวดาวเราอยากลงสื่อไปเลยเนาะ
อืม โอ้ก็ถามเจ้าสู้เฮาเฮาเคยปรึกษากับแพทย์หมอบ่ว่าเฮาเฮาสิไปเฮ็ดทางวิทยาศาสตร์ได้บ่แบบว่าเอาลูกแบบเฮ็ดกิบบ่หรือว่าปรึกษาแพทย์หมอสินะ
ก็ก็ได้อยู่แต่ว่ามันต้องใช้เงินหลายเนาะพี่น้องหมอเพิ่นเคยแนะนำอยู่ว่าต้องใช้เงินหลายอยู่ใช่ไหม
เนาะ ประมาณเท่าใดเจ้าวะ
แรกๆข้อยก็ว่าบ่เป็นมันเงินไทยมันก็สิหลายเติบนั่นแหละพี่น้องหลายๆอยู่
ระดับล้านพุ่นนะสาวดาวเนาะ
แม่นต้องผสมอิหยังพี่น้องต้องไข่
ผสมเทียมเนาะ
แม่นไข่ตกไข่บ่ตกอิหยังข้อยก็บ่เข้าใจต้องถามหมอ
อื ม
มาถามหมอ
แต่บัดเนี้ย อ่าแต่ว่าคันมีเงินสกึมเชื่อว่าเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเพราะว่าผู้ที่มาติดต่อมานี่เพิ่นว่าโอ้ เพิ่นเพียบพร้อมเงินก็มีรถก็มีดินก็มีว่าซั่นแต่ข้อยอยากได้ลูกเพิ่นว่าเอา ต้องต้องล้มกันเองจ้ะข้อยก็บ่ฮู้ว่าเพราะว่าข้อยก็บ่สามารถเว้าได้เนาะ เพราะว่าสองคนสองคนเว้ากันวันซะเราจะได้ลูกเราจะได้ผู้สืบมูลสืบมั่งเซาเลยแล้วว่า
แล้วว่าผมบอก
แม่น
ตึกเลยเนาะคบกันไปคุยกันไป
<laughs>
เดี๋ยวจะได้ไปค่อยมันบ่มีลูกมีจับ
อ่ะ
เด้นี่ลูกข่อยก้มลงก้มลงก้มลง ก้มลงหนู
ลูกบ่เนี่ย ล้างก้นล้างขี้ล้างเหี่ยวเนาะ
เฮ็ดเบิดพี่น้อง
<laughs>
เฮ็ดเบิดพี่น้อง อุ้ยบนอยู่บนนอน
พี่น้องไว้บอกนี่สักกลุ่มนี้เห็นบ่ได้กันรับผิดกันแล้ว
ลูกโจมพี่น้องเอ้ย
อ่า ได้บุญบุญหรือได้บาปเลี้ยงคนเฒ่านี่ซะเลย สาวดาว
ได้ทั้งบุญได้ทั้งบาปญาติได้บาปหลายๆ
ได้แนวใด
แต่ว่าบางเทื่อเพิ่นคือเด็กน้อยเนาะพี่น้องค่ะพี่น้องเคยเลี้ยงคนเฒ่าก็สิฮู้ แบบ เขาอาบน้ำให้นี่เขาบอกให้แก้เสื้อยุบแขนลง
อืม อืม
บัดเขาบอกให้ยกยกแขนขึ้นบัดงับไว้
อืม
นะพี่น้องแบบว่ามันตรงกันข้ามนะคนเชื่อคือใส่คือเด็กน้อย
อืม อื ม
บ่คือตะกี้บ่คือแต่น้อยแต่หนุ่มว่าจังซี่แต่ว่าเฮาก็ยังผู้เฒ่าคือกันก็เลย
อืม
เบิ่งก็เลยดูแลเพิ่น มันมีเพิ่นผู้เดียวเนาะ
อืม อืม เป็นไงยายแซ่บบ่กินกาแฟนะ
สบายที่กล้องเนาะ
<laughs> บ่ปากบ่ตีงบาดนี่เอ้ามีหยังบาดนี่ เดี๋ยวร้านทรายกัน <laughs> อ้า ว่ายังอีละบาดนี่
แล้วก็ให้เบิ่งนะ
แล้วก็ให้ให้เบิ่งได้บาดนี้เอาเว้ย
เอาโบราณเคย
แล้วก็โซ่แล้วก็
เอาโบราณเคยออกโทรศัพท์ไม่เดียวนี่ออกจอ ม้วนซะนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวไปหา สบายดีสนุวันมาแต่ไสนี่
มีตะนวลมาเพิ่ม นวลไหม นวลทุกคน
มาแต่ไสนี่ มาแต่ไส ไม่ได้ได้ได้แล้วบ่ได้แล้วว่าผู้บ่าวคุยกันนะ
ลงมาจอดแล้วไม่ลง
เอาสิหาผู้บ่าวให้เดี๋ยวจะเจือได้ไหม
จอดจอดก่อน ลงมาก่อน
สิมาแต่ไสเดี๋ยวนี้นะ
จอดจอดก่อนเอาบ่กระแป้งกระติก
สาวดาวจากติดต่อผู้บ่าวแล้วเนี่ยจากคนสาวนวลนี่
โอ้ยก็ติดต่ออยู่
สนวนได้จะคนละผู้บ่าวนะ
โอ้อะไรก็คนแล้ว
มาสร้างว่าแถวบ้านขอยมี ยู เอฟ ซี ขอยติดต่อให้เจ้าสนใจอยู่บ่
ได้บ่ก็ได้ติดต่อ
บ้านนี้บอลอนบ่ได้มาแวะหาบ่
บ่
อืม
บ่เพิ่นก็เพิ่นก็มีสเปคของเพิ่นเลย
สเปคเพิ่นเป็นได้สเปคเพิ่นน่ะ
และเจ้าก็ต้องถามเพิ่นว่าเพิ่น
เป็นได้สเปคจังนะสนวนฮะเป็นได้สเปคนะ
เป็นได้
ใครก็ได้บ่คันหักเฮาบ่
ฮะ
ใครก็ได้บ่ที่เขาเปิดใจนะบ่
เมื่อน่ะคือว่าชาวลายกับชาวลายกับชาวสว่างไปถ่ายเจ้ายังบ่ได้ยังบ่ได้มีใครติดต่อมาหาเจ้าบ่ทางสว่างเจ้าให้เพจให้ไลน์เขาอยู่บ่
เขา
อันเมื่อนั้นเขาจะห้ามมีเงินเรียนแล้วก็ได้ไป
อ่าเจ้าบ่ให้เนาะเขาก็บ่โทรมาแล้วเจ้าก็บ่ให้เพจให้ไลน์
เอาเมื่อไรบัดบ่เมื่อ
จักปีละนวลเจ้านะ
พ่อหาจะปีนะพ่อแล้วหกปี
ฮอดสบ่หกปี
แน่เนาะ
โอ้เราคนโตน้อยเนาะพี่น้องหกปี โสดสนิท
เพิ่นรู้ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นไป
เอ
แต่ละมื้อจะไปยังก็สนวนกัน
อ
ไปนะ
ไปหน้าบ่เจ้าต้องถามสเปคลาก่อนว่าเขามีสเปค
เนี่ยได้สเปคนะ
พ่อจะงัว
เออไปเลี้ยงงัวโอ้พี่น้องเราก็ดูขยันเนาะเลี้ยงงัว
งัวเราลายได้หรอ
ผู้ว่าศรีสะเกษได้จองได้เด้อผู้ว่าศรีสะเกษได้คนเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเลี้ยงงัวนี่
บ่ที่สเกตจ้องบ่
เออบ่เราพอผลิตน้ำข่อยคู่มือคู่มือนะ
เอ้ย
<laughs>
เจ้าต้องเจ้าต้องเติมเน็ตไว้ตลอดได้สนวนแบบว่าเถื่อเขาโทรมามันก็บ่ติดจะบ่มีเน็ต
กูไม่แก่บริษัทมาสมาเดี๋ยวตาหาไป
บ่เจ้าบ่เติมเน็ตเนาะมันก็บ่มีละคนโทรมาบางเทื่อบางเทื่อเขาขอมาอยู่เป็นเพื่อนจะหักเป็นอยู่บ่ฮะเออเราหักเป็นอยู่
อืมโอเคเนาะพี่น้องค่ะพอได้สนใจสนวนเนาะถึงไม่บอกไปได้สนสเปคเพสเปคมันเนาะ เอฟ ซี สกึ่มกันหลายคือกันเดี๋ยวสกึ่มติดต่อให้
บ่ เพิ่นเพิ่นบัดสเปคเพิ่นนั่นแบบพลอกคนแบบเรานี่พลอกพลังได้มา
เนาะ
จะมักอยู่บ่พลัง
ฝรั่งมักเอาอยู่บ่ฝรั่ง
ก็มักอยู่
ว่าบ่เป็นก็ใส่ภาษามือเลยเนาะสนวนเนาะว่าไปว่ามาว่าเป็นเองแล้วบ่เห็นบ่สาวมาลีนะแล้วก็บอกภาษาอังกฤษบ่ได้เป็นได้แรกๆนะแรกๆเขาก็ใส่ภาษาใบ้ใส่กันก่อนว่าไปว่ามาก็เฮียนไปเฮียนมาก็ speak English ได้เสยแล้วนั่นเนาะโอ้สนวนโอเคเพื่อนพี่น้องคลิปนี้ก็เวียงหลายเนาะเว้าหยอกเว้าหัวกันว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อสาวนวลกับสาวสาวดาวเนาะคลิปนี้กับสาวกึ่มกับสิริขอลาไปก่อนเนาะพอได้สนใจสาวโสดทั้งสองเนาะติดต่อมาได้เนาะคลิปนี้กับสิริขอลาไปก่อนสบายดีสาวนวลสบายดีสาวดาว